สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักตามหลักจิตวิทยา เรื่องพูด8แบบนี้ผู้หญิงอดรักไม่ได้ 1. คำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกพิเศษ ไม่เหมือนใคร เวลาที่อยู่กับเธอ ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยนะ จิตวิทยาทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอมีคุณค่าเฉพาะตัว 2. คำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ตรงนี้ข้างเธอเสมอ จิตวิทยา ผู้หญิงต้องการความมั่นคงใจลึกๆ 3. คำพูดที่แสดงความชื่นชมจากใจจริง ฉันชอบเวลาที่เธอทำแบบนี้จัง มันน่ารักมาก จิตวิทยา ผู้หญิงต้องการรู้ว่า ถูกมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ 4. คำพูดที่ขอบคุณเธอจากใจจริง ขอบคุณนะ ที่เธออยู่กับฉันในทุกวัน มันมีความหมายมากจริงๆ จิตวิทยา ขอบคุณเท่ากับตอกย้ำให้เธอรู้สึกว่าเธอสำคัญ 5. คำพูดที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอคือแรงบันดาลใจ ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อย แค่คิดถึงเธอ ฉันก็มีแรงขึ้นมาทันที จิตวิทยา ผู้หญิงอยากรู้สึกว่า เธอเติมเต็มชีวิตเขา 6. คำพูดที่ยอมรับในตัวตนเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงสำหรับฉัน เธอก็ดีที่สุดเสมอ จิตวิทยาทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อถูกรัก 7. คำพูดที่สร้างภาพอนาคตร่วมกัน ฉันอยากให้เธออยู่ในทุกความฝันและทุกแผนชีวิตของฉัน จิตวิทยา ผู้หญิงจะรู้สึกมั่นคงและผูกพัน 8. คำพูดที่บอกคิดถึงแบบไม่กดดัน แค่ได้คิดถึงเธอก็ทำให้วันของฉันดีขึ้นแล้ว จิตวิทยาทำให้เธอรู้ว่า เธอมีอิทธิพลในความรู้สึกเขา คีย์สำคัญ พูดจากใจไม่ต้องมากคำแต่จริงใจและให้ถูกจังหวะ เลี่ยงคำพูดที่ฟังดูแค่หวานลอยๆ แต่ไม่มีน้ำหนัก ด้วยรักและห่วงใย ขอบคุณที่รับชมค่ะ